สวัสดีครับวันนี้น้าแดงก็มาอยู่ที่ ร้าน Loso 22นะครับผมของพี่เสก loso เพิ่งเปิดเป็นวันแรกนะครับผม ก็เลยพาน้องๆมาดูบรรยากาศภายในว่า ร้านมีอะไรจำหน่ายกันบ้างนอกจากสินค้า ทั่วไปนะครับผมมาดูในส่วนนี้เป็นมุมของ อะไรนะ เรียกของที่ระลึก gift shop อะไรอย่างนี้นะครับผมพวกกีตาร์เรามาดูครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือมุมของกีตาร์นะครับ มีทั้งกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่งใครสนใจเชิญนะครับผม นี่ แล้วก็มีส่วนด้านนี้นะครับผม pick กีตาร์นี่เป็นยังไงครับผม มีลายเซ็นด้วยนะครับ วันนี้ซื้อไปกี่ตัวครับ สองตัวพี่นะ อันนี้ลูกชายของพี่ตุ้มตามนะครับใช่ไหมพี่ น่าเห็นไหมครับ เด็กแนวด้วยโอเคครับผม แล้วดูส่วนอื่นมาดูไหนครับ นี่ก็จะมีส่วนของเสื้อ แล้วก็ หมวกนี่นะครับหมวกทุกอย่าง ตรง เห็นไหมครับ แล้วก็ แก้วนะครับผม เสื้อยืด นี่เห็นไหม แล้วก็พวก CD DVD นะครับผม โอเค นี่อะไรเอ่ย เคส power bank นะครับแหมของพี่เสก พี่แกขายทุกอย่างจริงๆครับสุดยอด ปิ๊กก็มีนะ นี่ pick กีตาร์นะครับผม อันนี้คือ pick กีตาร์นะครับผมน้องๆที่เล่นกีตาร์ก็ จัดหาได้นะครับผม ไม่ต้องกลัว โอเคนะครับ โดยรวมก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อโอเคครับ
ไม่ต้องห่วงฉัน yeah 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 ไม่ต้องห่วงฉัน
ครับผมและนี่ก็คือส่วนของ ขายของทั่วไปที่เราเห็นนะครับพวกน้ำดื่ม แล้วก็ ส่วนของชั้นอาหาร ชั้นพวกทั่วไปนะครับผมเหมือนร้านสะดวกซื้อทั่วไปแหละ นะครับผมก็จะมีนั่นแล้วก็จะมีส่วนของเคาน์เตอร์นี่คือบริเวณเคาน์เตอร์นะครับผม โดยสีดำมันโดดเด่นนะครับผมดูแบบร็อกสไตล์ rock and roll มันต้องสีออกโทนแบบนี้ใช่ไหมครับผมนี่แหละครับร้านสะดวกซื้อของคนไทยนี่นะให้คำนิยามเลยนะว่ามันเป็นของคนไทยจริงๆอ่ะใช่ไหมครับผม โดยคนไทยเพื่อคนไทยนี่ใช่ไหมครับ ดูนะครับนี่ ยำ นะครับผม พี่เท็ดดี้ก็มาด้วยดูดิ เห็นไหมพี่เท็ดดี้อร่อยไหมครับพี่ สุดยอดเห็นไหม โอเคครับผม ก็โดยรวมก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็พามาชมกันนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่เสก Loso กับสาขาแรกนะครับผม Loso 22นะครับผมที่ถนนสุขาภิบาล 5 นะครับผม ก็ถ้าน้องๆว่างๆแวะผ่านมาก็ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมดูหรือไม่แน่อนาคตอาจจะมีสาขาที่เยอะขึ้นกว่านี้นะครับผม ก็ลองติดตามดูแล้วกัน สำหรับวันนี้น้าแดง หากินของฟรีก่อน
ต้ามีอะไรต่างๆนานานี่ครับ อนาคตเราจะมีสินค้าของผมมาขายด้วยนะครับ ทุกอย่างขายดีมากแต่แก้วที่ขายได้ดีนะครับคือแก้วรุ่นของผมกับเมียเก่าผมนะที่เป็นคนซื้อเลยรุ่นนี้ แปลกมาก